โอเคนะครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่ในรายการ MT ออนทัวร์ นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่โคราชนะครับกับบักปลาดุก พอดี เหนื่อยนะครับมาทำธุระ แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็จะกลับวันนี้แหละ นะ นี่ก็อยู่ผู้สนับสนุนหลักนะครับปตท.นะครับรวมกันเติมน้ำมัน นะ เดี๋ยวผมก็จะเดินทางต่อแล้ววันนี้ก็อยู่กับปลาดุกแม่งชนอีหยังวะ ไปเราไปกันต่อเลย
Okay.
วันนี้ก็จะพา เที่ยวเมืองโคราชนะครับ เอา ลืมใส่ถุงมือ เอ้ย เราต้องใส่ถุงมือ safety ก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัย ของเรานี่ ถุงมือหาซื้อได้ตามร้านยี่สิบบาทนะครับแต่ผมซื้อสามสิบ ไม่ใช่ยี่สิบนะครับบางอย่างมันก็แพง อย่าเข้าใจว่ายี่สิบตลอด ร้อนนะครับวันนี้ ร้อนมากเลยไป โอ้น้ำมัน ผู้สนับสนุนหลักไม่ ไม่ให้ผมเติมน้ำมันฟรีบ้างเลย เออ นะวันนี้ก็ ชิวๆที่โคราชนะครับรถเยอะ อันตรายนะครับรถ ก็ระวังนิดนึงนะครับ ไป พาเที่ยวเมืองผมก็จะพากไปด้วยนะครับพูดไปด้วยระหว่างทาง นะครับเล่าเรื่องอะไรดีปะ นี่รับสมัครงานนะครับฝ่ายผลิตสิบอัตรา โอ้ใครว่างก็รีบมาสมัครนะครับโคราชงานเยอะนะครับ ก็มาสมัครได้นะครับ โคราชงานเยอะถ้าเราไม่เลือกงานก็เราก็จะมีงานทำนะ ง่ายๆไม่ยาก เอ้า ทางอะไรก็ไม่เป็น ขี้ดินไงแบบนี้ ฝุ่นกรุ๊บเลย โอ้ โอ้เบรกกระทันหันเลย มา วันนี้วันนี้ก็เอารถไปเช็คระยะสองหมื่นโลแล้วนะครับบักปลาดุก ก็ สไตล์ชิวๆเลยสองหมื่นโล เช็คระยะเรียบร้อยนะครับ อันนี้เขาเรียกถนนอะไรผมไม่รู้ <laughs> ผมไม่ได้ จำขนาดนั้นนะครับ อากาศร้อนนะวันนี้ ง่วงนอนแล้วเว้ยนอนได้ไหมหลับหลับบนรถนะ ขับไปก็หลับไป นะครับ อันนี้ก็เป็นรถสายไหนไม่รู้ นะ ไปไงเจ้า เอาไงดี ผมจะไปขวานะ ว่างไหมขวาว่างก็ไปเลยครับ เออ ขวาว่างก็ไปเลยข้างมือก็จะข้างด้านซ้ายมือก็จะเป็นเซ็นทรัล นะครับเซ็นทรัลพลาซ่านครราชสีมา นะครับ ส่วนผมก็จะไปเส้นทางไอ้ ทางอะไรนะเซฟวันเซฟวันเออ แกร็บฟู้ดนะครับโอ้บางๆหามาขับแกร็บฟู้ดในโคราชดีกว่าว่ะ ชิลดีว่ะ เสาร์อาทิตย์เนาะ มาหาขับ เอาบักปลาดุกนี่แหละมาขับจวดดี ไป ตัวลั่นเลยว่ะ แหม่ โดนไหมนะกูจะโดนเด้อ จะโดนจับเด้อ อ๋อเมื่อกี้นี่แกร็บฟู้ดอันนี้แพนด้าเอา ใส่กันเลยโอ้ยยังไงยังไงโอ้ เออมาจังสี โอ้รถโคตรเยอะเลยนะ โอ้แม่เจ้าโว้ยเขียวแล้ว ทะลุไปได้ไหม โอ้ ไป โอ้ลั่นมากว่ะ โอ้กูลั่นมาก ย่านอยู่เด้อย่าน เจ้าย่านคอยถูกจับ เนี่ย